สวัสดีค่ะทุกคน Leeah Channel พบกับครูลีอานะคะ สอนเต้นท่าฮิตใน TikTok นะคะเวอร์ชันสองนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตท่าเต้น TikTok สุดฮิตกันว่าตอนนี้มันมีท่าอะไรมาบ้างนะคะ ห้า ท่าฮิต TikTok เวอร์ชันสอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไป dance กัน
You got it, girl, you got it, girl. On these days, I feel like you and me. Heartbreak anniversary.
โอเคค่ะทุกคนท่าแรกนะคะนี่เดี๋ยวครูขึ้นให้นะคะ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นกันแค่ครึ่งตัวบน เราก็จะไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไงใช่ไหมคะทุกคน เราจะเริ่มจากการเอามือนะคะสองข้างนะกำมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนทุบลงไปข้างหน้าตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ย่อขาทั้งสองข้างนะคะ ย่อขาสองข้างทุบลงไปอย่างนี้ แล้วก็บิดส้นเท้านะคะ บิดออกอย่างนี้นะคะอย่างนี้ บิดส้นออก นี่นะคะแล้วก็บิดซ้าย นะคะแต่เวลาทำเร็วๆใช่ไหม ปู ปู แล้วยิ่งเวลาเราถ่ายครึ่งบนนะคะ มันจะเห็นสะโพกเด้งชัดมากเลยนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ เริ่มจากทุบมือลงที่หนึ่งย่อและ สาม สาม โอเคยิ่งถ้าเราย่อลึกแล้วเราบิดส้นเยอะเท่าไหร่นะคะ สะโพกก็จะขึ้นมาเยอะเท่านั้น เพราะว่าเวลาเราบิดส้นเท้าสะโพกเรามันจะยกอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราบิดแรงบิดเยอะก็จะทำให้สะโพกของเรานั้นเด้งเยอะขึ้นนะคะ ลองทำพร้อมกันอีกที ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นท่าหนึ่งนะคะ ท่าเด้งก้นนั่นเองนะจ๊ะ เป็นท่าม้วนมือนะคะ ที่เราเห็นแบบนี้ตรึ๊บ ท่านี้นะคะ เราจะทำมือเหมือนเอาข้อมือมาชนกันนี้นะคะ เหมือนตอนเด็กที่เราเล่นแบบว่าปล่อยพลังหนีใช่ไหมคะ เอาข้อมือชนกัน แล้วก็หมุน มือ ให้เป็นวงกลมนะคะ ก็คือจากสมมติว่าเราเอาขวาอยู่บนใช่ไหมก็เอาขวาลง แล้วก็ซ้ายอยู่ล่างก็หมุนวนขึ้นมานะคะ แต่เราจะหมุนเร็ว พอข้อมือชนปุ๊บหมุน โอเค ข้อมือชนปุ๊บหมุน แต่เราทำด้านบน ฟึบ เอามือข้างหนึ่งยืดออกไปแล้วก็กำมือนะคะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งเหมือนเป็นเหมือนทุบทุบเข้ามา ท่านี้นะคะเราจะทำพร้อมกันกับก้าวขาไปด้านหน้า ขาด้านที่ก้าวนะคะ ให้ใช้ข้างเดียวกันกับด้านที่เราทุบ สมมติว่าเราใช้กำปั้นขวาทุบให้เราก้าวขาขวานะคะ ก็จะเป็นก้าวพร้อมกับทุบและเวฟตัวด้วยนะคะ เวฟตัวไปด้านหน้า ฮึบ นี่เนาะ มันก็จะเป็นหมุนมือ เอ็น ปุ่ม แอนหมุน ปุ่ม อ่ะลองทำพร้อมกันนะคะห้าหกเจ็ดหมุนฟืบเก้าแอนปุ่ม yes โอเค เห็นไหมเสร็จแล้วท่าฮิตที่สองนะคะทุกคนเป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปนะทุกคนท่าที่สามนะคะท่านี้ก็คือฮิตมากๆจริงๆนะคะก็คือจะเป็นท่านี้ เราจะใช้แขนนะมาดูที่แขนกันก่อนนะคะคือเราเหมือนกำมืออย่างนี้เนาะแล้วก็ดึงข้อศอกเข้ามาหาตัวเรานะคะเหมือนเราทำแบบว่า yes อย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคน yes yes แต่ว่าเรา yes ทีละข้างเนาะก็คือ yes ขวา yes ซ้ายคือข้อศอกเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเอาเข้ามาแทงที่เอวเรานะคะกำดึงกำดึงลองฝึกแค่ช่วงบนก่อนเนาะเริ่มจากขวาไปห้าหกเจ็ดกำดึงกำดึงโอเค แล้วเราก็สลับอยู่แบบนี้แหละกำดึงกำดึงแต่ว่า เราจะเดินส่วนขาเราจะเดินเหมือนเดินถอยหลังเล็กๆนะคะเดินถอยหลังเล็กๆเล็กๆเดินถอยเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราดึงแขนขวาเราถอยขาซ้ายแขนตรงข้ามกับขาเนาะสมมุติว่าครูก้าวขาซ้ายถอยหลังปุ๊บ ดึงขวา เห็นไหม ก้าวขาขวาถอยหลัง ดึงซ้าย อันเนี้ยมันจะงงในช่วงแรกๆเพราะเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยขาแขนไม่สัมพันธ์แต่ว่าถ้าเราทำช้าๆก่อนเริ่มจากช้าๆก่อนโอเคย่ำหลังซ้ายดึงขวาย่ำหลังขวาดึงซ้าย ย่ำหลังซ้ายดึงขวา ย่ำหลังขวาดึงซ้าย ทำบ่อยๆแล้วเราจะเริ่มจำความรู้สึกได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะทำท่านี้ได้นะคะก็ เราสามารถทำอยู่กับที่ก็ได้ไม่ต้องถอยก็ได้นะคะก็คือเหมือนเป็นแค่ย่ำปุ่ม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 ก็ทำอยู่กับที่นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองทำพร้อมกันช้าๆก่อนหนึ่งแปดห้าหกเจ็ดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคทุกคนเก่งมากสามท่าแล้ว อ่ะต่อไปนะคะทุกคนท่าที่สี่นะคะทุกคนอันนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกันเป็นท่าเดิน slow นะคะเดิน slow motion แบบนี้ ทุกคนจะสงสัยมากเพราะว่าเราจะเห็นกันแค่ครึ่งตัวแล้วเขาก็จะทำกันแบบปูงปูงปูงเราก็จะงงว่าทำยังไงใช่ไหมมันเป็นจังซี่ค่ะทุกคนเป็นอย่างนี้ เราครูจะเอียง สี่สิบห้า ให้ดูนะสำหรับเดิน slow motion นะคะมันไม่ได้เป็น slow ด้วยแอปแต่อย่างใดมัน slow เองนะทุกคนเรา slow ด้วยตนเองนะคะก็แขนด้านบนให้เราแกว่งเหมือนว่าเหมือนเราแกว่งเหมือนเราเดินอ่ะให้ทุกคนยืน สี่สิบห้า ให้กับกล้องโทรศัพท์ของเราแล้วก็เหมือนเราแกว่งซ้ายขวาซ้ายเหมือนเราเดินนะคะคราวนี้ขานะคะพักขาเหมือนเราแบบ เมื่อยนะพักนะเมื่อยอย่างนี้แต่ว่าเราสลับพัก ขวา ซ้าย ขวาสลับอยู่นี้ นะคะขาทำแค่นี้เลยท่อนล่างทำแค่นี้เลยแต่ว่าเราจะงอขาด้านเดียวกับที่แขนขึ้น โอเค มันจะเป็นฟึบลองแกว่งแขนพร้อมกับ เปลี่ยนขา แล้วทำทุกอย่างให้เหมือนพลิ้วไม่ได้แบบเกร็งแบบ <laughs> อย่างเงี้ยคือเป็นพลิ้วๆแบบเบาเบาเบาทำเร็วก่อนสองครั้งแล้วครั้งที่ slow เราค่อยทำช้านะคะลองดูมันจะเป็น เร็วเร็วปุ่ง ปุ่งปุ่งปุ่ง คือเรา slow เองที่ขาเราตรงนี้ ชึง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 เนี่ยส้นเท้าคือแค่เขย่งสลับนี้เลย โอเค ขางอด้านเดียวกับแขนลองทำพร้อมกันห้าหกเจ็ดแอนปุ่งปุ่งฟู ปุ่งปุ่งฟื ปุ่งปุ่งฟืเออนั่นแหละนี่คือท่าเดิน slow mo ที่เราเห็นกันนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนต่อไปท่าสุดท้ายแล้วนะคะท่าที่ห้านะคะท่านี้จริงๆเนี่ยครูเคยสอนไว้ในเอ่อเวอร์ชันหนึ่งนะแต่ว่าในนั้นนะครูสอนไม่เคลียร์เพราะว่าก็ยังรู้สึกว่าแบบยังพูดได้ไม่เคลียร์พอแล้วก็ตอนนี้เพิ่งไป get จริงๆว่าแบบอ๋อจริงๆมันมี trick ที่ทำให้ง่ายขึ้นได้กว่านั้นอีกนะคะและทุกวันนี้ก็ยังคงฮิตอยู่นะคะก็คือท่าที่เป็นแบบว่าปุ่งปุ่งปุ่งอันนี้เนาะที่เราเห็นที่ทุกคนยังทำยังคงทำอยู่นะคะก็หลักๆเลยนะคะให้เราลองยืนแบบว่า เสมอขากับไหล่ คือไม่ชิดแล้วก็ไม่กางมากนะคะเท้าวางตรงๆกับไหล่แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดปลายเท้าออกนิดนึงไม่ไม่ยืนตรงแบบนี้นะไม่ไม่ไม่ปิดนะคะเปิดนิดหน่อยอย่างนี้แล้วก็ ลองหันตัวสี่สิบห้านิดๆนะคะลอง wave ตัวสมมุติว่า wave ไปทางซ้าย wave คือให้เราคิดว่า เราแบบว่าทำตัวเป็นคลื่นมุดขึ้นไป เอ๊ะพอเรามุดฮึบ แล้วก็ พัก พักขา ลองดูนะเอาทีละข้างนะคะ wave ฮึบ พักซ้าย ลองอีกทีด้านนี้เอาให้ชินก่อนขอข้างนี้สามทีห้าหกเจ็ดแปด wave พัก wave พัก พักแค่นี้ wave ยก อ่ะลองทำด้านนี้ให้ชินเหมือนกันนะคะห้าหกเจ็ดแปด wave ขวา พัก wave พักนะที่นี้คือเหมือนเรายกส้นเท้าแล้วงอขึ้นมาอย่างนี้แบบเหมือนพักทิ้งน้ำหนักขานี้เนาะ wave ยก คราวนี้เราลองทำให้ต่อเนื่องกันมากขึ้นครูจะทำให้ดูนะคะเราลองทำซ้ายแล้วก็ขวานะเป็นซ้าย พัก ขวา พัก ซ้าย พัก ขวา พักคราวนี้ทำให้มันไม่เป็นแบบฮึบกึกฮึบกึกทำให้มันต่อเนื่องแบบ smooth ติดกันลองดูทีห้าหกเจ็ดแปด wave พัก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  เห็นไหม wave พัก แล้วก็ตอนที่พักนะคะ เพิ่มคือให้เราขาที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ยงอเป็นเพื่อนกันนิดนึงงอนิดนึง เพราะถ้าเราฮึกงออยู่ขาเดียวมันก็จะยังกึกอยู่เนาะ ถ้าเรางอคู่กันอย่างเงี้ยมันก็จะ smooth ขึ้น งอคู่กันนิดนึงนิดนึงพอแต่ขาที่งอหลักคือขาด้านที่เรา wave นะคะ อ่ะลองทำช้าๆพร้อมกันหนึ่งแปดห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า โอเค จะบอกว่าท่านี้เราสามารถทำได้ตั้งแต่ชิดเท้านะคะ เราจะทำเป็น ปุ่ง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 ชิดเท้าก็ยังทำเหมือนเดิม wave งอ wave งอ ก็ยังชิดเท้า หรือหนูจะอ้าแบบเบอร์แรงมากก็ยังทำได้นะคะ ก็คืออ้าเบอร์แรงก็ยังทำได้ นะคะ แค่เรา get คือ feel เดียวกันเลย แค่ขาจะยืนยังไงก็ได้นะคะ โอเค ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะทุกคนสำหรับ ห้า ท่ายอดฮิตสำหรับดาว TikTok เป็นยังไงกันบ้างจ้าดาว TikTok ทั้งหลายของข้า ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน ก็อยากให้สอนเต้นอะไรพื้นฐานการเต้นอะไรเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย Bye guys.
I'm a savage, sassy, moody, nasty. I'm a savage. Yeah.